สวัสดีเด็กผีทุกคน ก็จบเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นนัดแรกในช่วง ยี่สิบสอง วันอันตรายของทัพปีศาจแดง manchesterunited เพราะว่าหลังจากนี้เราจะมีโปรแกรมที่มันต่อเนื่องกันทั้งในพรีเมียร์ลีก คาราบาวคัพ รวมไปถึงยูโรปาลีกอีก หก เกมนะ เพราะฉะนั้นถ้าฟอร์มดีมันก็จะต่อเนื่องยาวๆ แต่ถ้าฟอร์มมันไม่ดีมันก็จะกระท่อนกระแท่นวนลูปเหมือนเดิม วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกับเด็กผีสักนิดนึงว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นเหมือนกับพี่อ้นหรือเปล่า คือนัดต่อไปที่แมนยูจะลงสนามเนี่ยนะ เราได้เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับบาร์นสลีย์ในฟุตบอลคาราบาวครับ ซึ่งพี่อ้นรู้สึกว่าเกมเนี้ยเอริกเทนฮากควรโรเตชั่นนักเตะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมากที่สุดนะ ไล่เรียงกันไปเลย ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูอะ อังเดโอนาน่าไม่จำเป็นต้องลงสนามเจอกับบาร์นสลีย์เลยนะ นั่งเป็นตัวสำรองไปเลย แล้วก็ให้เอาทายไปยินดีลงสนามไปซะ คู่เซนเตอร์อ่ะมาไทเดลิกอาจจะไม่ได้เจ็บแค่เป็นตะคริว แต่ลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยยังไม่มีข่าวออกมาว่าสรุปเจ็บหรือว่าไม่เจ็บ พักไปทั้งคู่เลย ให้แฮร์รี่แม็กไกวร์กับจอห์นนี่อีแวนลงสนามไปซะ มันก็จบ โดยเฉพาะกลางสนาม อ่ะถ้าบูโน่มันอยากเล่น จริงๆก็อยากให้มันพักนะ แต่ถ้ามันอยากเล่นก็ให้มันลงได้ ถึงมันลงไม่ได้ ให้คริสเตียนอีริกเซนลงแทนบรูโน่ก็ได้ แล้วมิดฟิลด์ตัวรับ เอาลงสองคนเลย คาเซมิโร่กับอูกาเต้ ให้คอบบี้เมนูพักบ้าง ดูในเหนื่อยดูตึงๆ ดูล้าๆเกินไปแล้วนะ ริมเส้น ถ้ารู้สึกว่ามาคัสแรดฟอร์ดกำลังฟอร์มดีจะเอาลงต่อเนื่องก็ไม่ติด แต่ว่าอเลฮาโดกานาโชกับทางฝั่งของแอนโทนีเอาลงสองคนไปก่อนก็ได้ เพราะว่าอามัดกับทางฝั่งของแรดฟอร์ดเนี่ยก็เล่นมาช่วงสุดสัปดาห์ ส่วนกองหน้าอืมเอาจริงๆ โจชัวเซิร์กซี่จะลงต่อเนื่อง อันนี้ก็ไม่ติด หรือจะโยกให้มาคัสแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้า พี่อ้นก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าอะไรที่อยากให้โรเตชั่นในนัดเจอบาร์นสลีย์ของฟุตบอลคาราบาวคัพรอบสามเนี่ยก็เพราะว่านัดถัดไปสุดสัปดาห์หน้าในพรีเมียร์ลีกไปเยือนคริสตัลพาเลซนี่เกมยากเลยนะ เกมยากมากๆเลย เรายังต้องการแต้ม เรายังต้องการคะแนนเพื่อขยับอันดับในพรีเมียร์ลีกให้ได้ ถ้าเกิดไปจับพลัดจับผลูชนะบาร์นสลีย์มาอ่ะสมมุตินะ แล้วสรุปก็วนไปแพ้พาเลซอีกเนี้ยมันก็ไม่โอเคนะ จบจากคริสตัลพาเลซเนี่ย มันก็จะเป็นนัดต่อไป นัดที่สามต่อเนื่องเลย พักไม่กี่วัน เจอทเวนเต้ ในฝั่งของยูโรปาลีก เออ ถ้าได้พักช่วงบาร์นสลีย์เอาตัวจริงลงเจอกับ ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเรียบร้อย แล้วก็อาจจะมีชุดผสมเจอกับทเวนเต้เนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าจบยูโรปาลีกจบจากทเวนเต้ไปแล้วเนี่ย เราต้องเล่นพรีเมียร์ลีกเจอกับสเปอร์ แม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตาม แต่สเปอร์มันไม่ง่ายนะ ช่วงนี้เอริก เทนฮากต้องคิดให้รอบคอบในการจัดสรรผู้เล่นลงสนาม นัดไหนควรโรเตชั่น นัดไหนควรพัก พักไปได้เลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องซีเรียสนะ นักเตะจะได้พร้อมอยู่เสมอ อาอาการบาดเจ็บที่มันเคยหลอกหลอนพวกเรามาเมื่อซีซั่นก่อนน่ะ มันก็จะได้จบสักทีนะ เด็กผีคิดเห็นยังไง อยากให้โรเตชั่นแบบไหน ช่วงไหน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน แต่ช่วงนี้แมนยูเตะเยอะจริง เพราะฉะนั้นโรเตชั่นได้ทำซะ